ตู้นี้ประเมินค่าไม่ได้ชิ้นโปรดของท่านรวมอยู่ในนี้เยอะมาก ชิ้นนี้ชิ้นเดียวผมว่าน่าจะมีมูลค่าเป็นพันล้าน คงไม่มีใครที่เป็นศิลปินมากกว่าจักรพรรดิเฉียนหลงแล้ว นักสะสมหยกตัวยงคนหนึ่งเลย ยุคที่หยกเฟื่องฟูที่สุดนะครับโดยเฉพาะยิ่งหยกพม่านะครับจักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ยท่านใช้ชีวิตได้ดีที่สุด น้ำ Spring Water มาจากภูเขาที่ชื่อว่าภูเขาหยก He know how to live so well สุดยอดขอคารวะท่านฮ่องเต้ และที่นี่คือของขวัญที่รัฐบาลจีนนะครับตั้งใจมอบให้กับประชาชนชาวฮ่องกงนั่นเองนะเพื่อที่จะบอกว่าประชาชนชาวฮ่องกงก็คือเป็นคนจีนเหมือนกันนะครับ นี่คือ The Palace Museum ที่ฮ่องกงนั่นเองครับและด้านหลังของผมนี่คือชุดของจักรพรรดินั่นเองนะสมัยโบราณ สีที่ถูก reserve ไว้สำหรับ จักรพรรดิก็คือสีเหลืองนั่นเองนะครับ สีอื่นๆ ประชาชนทั่วไปขุนนางสามารถที่จะใส่ได้ แต่สีเหลืองนี้ห้ามไม่ให้คนอื่นที่ไม่ใช่จักรพรรดิใส่นะครับ งานปักนะครับถือว่าใช้ดิ้นทองเป็นทองแท้เลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกนะถึงความอำนาจต่างๆ แล้วก็ใครเห็นก็รู้เลยทันทีนะว่านี่คือจักรพรรดินะครับสีเหลือง และชิ้นนี้นี่ก็คือ The Seal of the Emperor นะครับ ความน่าสนใจอยู่ที่มังกรนะครับ สังเกตดูว่ามังกรตัวนี้เนี่ยมันมีสองหัว เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเราสังเกตเข้าไปอีกมันจะเป็นเหมือนกับมังกรที่ทับกันอยู่ 2 ตัวนะครับ สิ่งที่บอกว่าอันเนี้ยจักรพรรดิ approve จักรพรรดิบอกว่าคำสั่งของสวรรค์นั่นเองนะครับ และซีลชิ้นนี้นะครับมาจากยุคสมัยชิง Dynasty นะครับ ทำมาจาก หยกเนฟไรต์เหอเทียนนะครับ ด้านใต้นะครับ เวลาประทับไปแล้วเนี่ยจะสังเกตดูเห็น สีแดงๆไหมฮะ อันนั้นคือสีที่เวลาประทับแล้วเนี่ยมันบางทีติดกับตัวหยกบ้าง เขาก็ไม่ได้ลบออกนะ เพราะนี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับ เวลาประทับออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ การประทับหรือชื่อของท่านเนี่ยเวลาประทับออกมาแล้วนะครับ จะไม่ใช่เป็นลักษณะแบบสี่เหลี่ยมอยู่ในบล็อกนะ แต่เหมือนลายเซ็นจริง ๆ เลยนะครับ นี่คือเป็นมังกรนะครับ แต่มีความคล้ายๆกับปี่เซียะเหมือนกันนะและนี่คือหยกเนฟไรต์จากเหอเทียนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่มีความงดงามทางด้านงานแกะ อันนี้จากหมิง Dynasty หรือยุคหมิงนะครับ ชิ้นนี้ชิ้นเดียวผมว่าน่าจะมีมูลค่าเป็นพันล้าน ใครอยากดูบ้างครับ ถือว่าเป็นตัวบ่งบอกถึงพระปรีชาสามารถของจักรพรรดิองค์นั้นๆนะ นั่นก็คือการยิงธนูนะครับ สมัยก่อนนี่คือแหวนแบบนี้ครับ แหวนปอกมีด หรือแหวนยิงธนูแบบนี้นั่นเอง ซึ่งแหวน3วงด้านล่างนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าวงที่อยู่ด้านหน้าที่เป็นเขียวจักรพรรดินะ วงนี้ถือว่าถ้าประเมินค่าณปัจจุบันณวันนี้นะ ผมว่าต้องมีมูลค่าหลายร้อยล้าน เฉพาะแหวนนะ หมายถึงเฉพาะคุณภาพแบบนี้นะ ถ้ารวมเรื่องราวเข้าไปด้วยเนี่ยประเมินค่าไม่ได้นะครับ ความเขียวความสด ความใสของเนื้อนะครับ และแหวนวงนี้มาจากยุคสมัยของท่านเชี่ยนหลงนะจักรพรรดิเชี่ยนหลง ซึ่งเป็นจักรพรรดิที่มีความหลงไหลในหยกเฟยชุ่ยที่สุดนะครับองค์หนึ่งเลย ถ้าจำกันได้นะครับยุคสมัยที่มีการต่อสู้นะครับบนม้านะครับก็คือยุคแมนจูนะสมัยนั้นเนี่ยด้ามนะครับเป็น Nephrite นะครับแล้วมีความโค้งนะครับ แล้วมีประดับเจาะลงไปแล้วก็inlay นะครับด้วยทองแล้วก็ด้วยทับทิมไพลินที่เป็นทรงเนี้ยที่แบบว่ามองไปแล้วมันจะมีความโค้งๆตกไปอันนี้คือเป็นสไตล์แบบที่ได้รับ influence มาจากโซนตะวันออกกลางเลยนะครับโมกุล ด้านบนนะครับเป็น dagger หรือว่าเป็นมีดสั้นนะตรงด้ามจับเนี่ยทำมาจากหยก nephrite mutton fat เลยนะครับที่มีความน่าสนใจคือจะมีตัวป้องกันนะครับเผื่อมีดดาบอันใหญ่กว่าที่ฟันมาแล้วเนี่ยจะไม่ได้ฟันโดนมือจะมีตัว protector ด้านหน้านะครับ ปิ่นปักผมนะครับที่แกะสลักมาจากหยก nephrite สีขาวนวลมาก และด้านบนเป็นรูปหงส์นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตุ้มหูนะทำเป็นตุ้มหูนะแต่ว่าแกะได้ปราณีตมากนะครับสังเกตตัวที่เป็น hook หรือว่าตัวที่เสียบเข้าไปกับรูหูเนี่ยคือเป็นชิ้นเดียวกับส่วนที่เหลือเลยนะครับ เป็นสิงห์คู่นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น incense burner นะหรือว่าที่ใช้ในการจุดธูปนะครับ ที่จะอยู่ด้านหน้าของบัลลังก์ของพระจักรพรรดินะครับ สิงห์คู่คู่นี้นะครับ น่าจะแกะมาจากหิน nephrite ก้อนเดียวกันเลยนะครับ เนื่องจากสีและก็ texture ต่างๆ มีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ แกะได้ดูบึกบึน แกะได้ดูแบบว่ามีความน่าเกรงขามมากนะที่พี่ลองทายกันมาดูสิครับว่าเขาใช้จุดธูปตรงไหน ไม่น่าจะใช่เสียบไว้ในปากนะ ไม่ใช่ไม่น่าจะเสียบ อาจจะเป็นเสียบไว้ในหูหรือเปล่า แต่ถ้าเสียบในหูเนี่ยมันก็จะต้องมีรอยไหม้อันนี้ลองทายกันมาดูได้นะครับ ลองทายกันมาดู ถ้ามา museum แห่งนี้นะครับ นี่คืออีกชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าเป็น masterpiece ที่จะต้องมาดูนะครับ เป็นสถูปหรือเป็นเจดีย์นั่นเองนะเขาจำลองมาแบบในรูปแบบสไตล์ของทิเบต ยุคนี้เป็นยุคที่มีความเฟื่องฟูมากในทางด้านพุทธศาสนานะครับ สังเกตดูเป็นทำมาจากทองทั้งหมดเลยนะ และประดับด้วยหินชนิดต่างๆ พลอยชนิดต่างๆ รอบๆนะครับ สิ่งที่ประดับอยู่ข้างล่างเนี่ย สังเกตดูจะไม่มีอะไรฮะ ไม่มีหยกนะ ไม่มีหยกเลยนะ พวกนี้จะเป็นพลอยชนิดอื่นๆ แล้วหยกอยู่ที่ไหน หยกอยู่ด้านบนสุดครับ รูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั้นนะครับ นั่นคือหยกนะครับ nephrite เหอเถียน ชิ้นนี้ถือว่าเป็น masterpiece เหมือนตัวแทนของพระพุทธศาสนาก็ว่าได้นะสำหรับคนจีนในสมัยยุคนั้น สมัยนี้คนใช้ iPad ใช้แท็บเล็ตต่างๆนะ สมัยนั้นเนี่ยแท็บเล็ตของจักรพรรดิคือทำมาจากหยกนะครับ แทนที่จะใช้กระดาษนะครับ หรือใช้ไม้หรือใช้โลหะในการบันทึกเรื่องราวเนี่ยใช้หยกครับ nephrite สมัยนั้นเนี่ยการใช้หยกถือว่าเป็นอะไรที่ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับหยกถูกนำมาเล่าเรื่องราว ถูกนำมาเก็บประวัติศาสตร์ไว้นะครับหยกมีการใช้กันมาหลายยุคหลายสมัยนะครับหยกที่เป็นหยกเก่าเนี่ยก็มีการนำมา modify หรือมาทำเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ด้านหลังเนี่ยโดนัทหยกสมัยตั้งแต่โบราณเลยนะครับ แต่ที่หลังมาเนี่ยเขานำมาทำเป็น table screen นะครับ ยุคหนึ่งเนี่ยถือว่า popular มากนะครับ ตัว disc เนี่ยมาจากยุค Warring State เอาเฟรมขึ้นมาใส่เนี่ยในราชวงศ์ชิงนะครับ และนี่คือหยกที่ เก่าที่สุดใน museum แห่งนี้นะครับ เป็นหยก nephrite จากสมัยเหลียงชู culture นะครับ และที่เข้ามาทำก็คือสมัยเฉียนหลงเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ย ท่านจะมีความชื่นชอบมากเลยในการเขียนบทกวีบทกลอน โดยจะจารึกไว้บนหยกเก่า จักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ยมีการนำ modify เห็นไหมของตัว character ตรงกลางไหมท่านมาทำให้เหมือนมีเรื่องราวเพิ่มขึ้นไปอะ คม tube นะจะมีการเขียนคือสมัยนั้นเนี่ยสมัยเหลียงชูเนี่ยไม่มีภาษาเขียนอยู่แล้วนะครับนี่คืองานแกะสลักจากสมัยโบราณสมัยเหลียงชูเหมือนคนสมัยนี้เก็บของเก่าคนสมัยนู้นก็เก็บของเก่าเช่นเดียวกันคือหยกโบราณตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เขาจะมีลักษณะของเขานะครับลักษณะคือถูก weather หรือว่าถูกอากาศเนี่ยทำให้มันเหมือนมีสนิมนะอันนี้แกะเป็นรูปมังกรนะครับแล้วก็เป็นมังกรอยู่ในก้อนเมฆนะครับแล้วข้างๆตรงขอบ ของดิสก็จะมีการเขียน แกะสลักเป็นภาษาจีนโบราณนะถ้าให้เดาเนี่ยเดากันไม่ถูกเลยนะครับว่ากล่องนี้หรือของที่อยู่ในกล่องนี้คืออะไร สิ่งที่เป็นแผ่นๆพวกนี้นะครับเป็นแผ่นนี่คือ belt plaque ส่วนประกอบของเข็มขัดนะเวลาเขาคาดเข็มขัดในสมัยนั้นเนี่ย คือจะใช้อันนี้มาเป็นส่วนประกอบเหมือนหยก nephrite เหอเถียนนะครับอันนี้มาจากยุคราชวงศ์หมิงนั่นเองนะส่วนหนึ่งก็คือเป็นตัวโชว์ด้วยแหละนะครับจะเรียบง่ายมากเลยคือสังเกตดูไม่มีลวดลายอะไรเลยนะจะเป็นแบบแผ่นเรียบๆใส่ไว้รอบๆเอวเคยเห็นขุนนางเขาจะใส่รอบเลยนะ เหมือนประมาณแบบ
มันก็หนักมากเลยเนาะมัน
ยิ่งหนักยิ่งดียิ่งหนักคือยิ่งเท่ยิ่งหนักยิ่งเท่สมัยนั้นถือว่ามาเจอของเด็ดอีกชิ้นหนึ่งนะครับสมัยเชี่ยนหลงถือว่าเป็นยุคที่หยกเฟื่องฟูที่สุด อันนี้มันถ้วยยักษ์จริงๆนะนี่ nephrite ทั้งก้อน2ชิ้นนี้หรือคู่นี้นะผมว่าหมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้โอ้โหชิ้นนี้โหดที่สุดถ้าถามว่าใน museum นี้ชิ้นไหนสีสวยที่สุดชิ้นนี้เลยครับโอ้โหห้องนี้นี่ถ้าพลาดนี่จะเสียใจมากเลยอะ